ลองเบิ่ง
แตกแตก
เดี๋ยวลอง
โอ้ย
มา
แตกเบิดผู้ดีกว่า
ไว้ยังไม่ได้กินแซ่บๆเนี่ย
โอ้ย มุนไป
เอา
เอาแมนแมน
กับเมียลองมึง
แมน
ฝึกการทับทุเรียนด้วยเนี่ย โอเค
ผ่าน
ผ่านผู้นี้ผ่านเดี๋ยวคำพันให้เนี่ย
เดี๋ยวคำพันผู้เดียวเนาะ
โอเค
ลองดูเก่งกันด้วยกัน
สลับกัน มาคำพันหนึ่งสองเทียกับแม่นเทียหนึ่งเทียเนี่ย
สุดจัดสุดจัด
โอ้คู่ฝึกโลไหมคือคักแต่ว่า ตายตายตาย
เป็นก้อนมัวเด้
ไกลแล้ว
แข็งอยู่หำ
อยู่มังสูงเลยเลยเหรอ
สูงเลยแต่มันค่าตัวเนาะ
เอาลองสูง
เออเอาเลย นั่นละ
อุ้ยใช่
โอ้ผิดทาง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  ไก่โพดไก่โพดไก่โพด
โอ้กูจะได้กินมันนอกทุเรียนเลยเนี่ย
พี่ละยืนที่ปีไว้ได้หรอ ยืนที่ผิวพี่ละตกผิดอ่ะเอาเร็วมาเร็ว
เอาคำพันดู
พี่ละตกไกลๆด้วย เอา ใส่ได้หรอใส่
พละรอบพละรอบ
ไม่บ่ ว่าบ่ได้กินแท้ๆเบิ่งหน่อย
ตาย
จังได๋บ่ได้กิน
สองรอบ
ฝึกการทับทุเรียนก็ได้กินยากแต่เนาะประเด็นน่ะ
ไม่อีกรอบนึงนะ ตอนนี้เห็นแล้ว
เอาคำแม่นอีกรอบนึงมันที่คำพันนะประเด็นน่ะ โอเคผ่าน
ผ่านละ
เอาให้คำพันดิเนี่ยโอ้จะได้กินย้อนมาคำพันนี่ล่ะแตกแท้ละ เอาลีลาดีๆ
ไก่โคตรเฉียบ
ผ่าน
ไงครับ
เอาไปผ่าน ได้เด้บ่ได้กินคักๆหน่อยเนี่ย
ตายแตกมันไม่ปุ้ยประเด็นน่ะโอ้ย พ่อป้อมจะได้กินบ่เนาะประเด็นน่ะ เอาสุดท้ายมึงไงมันแตกอะไรเมีย จะกินดีๆดิกินแบบเละๆ
ไก่ด้วย
โอเคโอเค
ว้าวได้กิน
มาไว้พากินได้เนี่ย
หาบ่ได้
แตกแล้วเบ้าไว้ละ
เอาไว้ละ
เอาไง
ตาย โอ้ยผลงานแม่หน่วยงามๆแม่ ตายเรียมัดประเทศเนี่ย
จบแล้ว จบแล้ว
คิดเลย